เพื่อนๆครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าทัศนคติของคนเรานั้นเป็นสิ่งที่มีพลังอย่างน่าอัศจรรย์ใจ มีผลของการคิดวิจัยในศาสตร์ของวิชาจิตวิทยามากมาย ที่ให้บทสรุปซึ่งเชื่อถือได้ ว่าทัศนคติของคนแต่ละคนเป็นเสมือนพลังขับเคลื่อนพลังชีวิตของคนคนนั้น และทัศนคติยังเป็นเสมือนขั้วด้านหนึ่งของแม่เหล็ก ที่จะดึงดูดให้เราไปกองรวมกับสิ่งที่ทัศนคติของเราเป็น อีกทั้งยังมีผลดึงดูดสิ่งที่เราคิดตามแง่มุมทัศนคติของเราเข้ามาหาตัวเราด้วยสำหรับคนในวัยทำงาน การทำงานถือเป็นภารกิจในชีวิตประจำวัน ที่เป็นช่วงเวลายาวนานของชีวิต เพราะคนเราจะอยู่ในวัยทำงานมากที่สุด ในสัดส่วนของชีวิตเรา คนทุกคนย่อมต้องการประสบความสำเร็จ และความก้าวหน้าในชีวิตการทำงาน การจะประสบความสำเร็จในการทำงานได้ กุญแจสำคัญนอกเหนือไปจากทักษะความสามารถในการทำงานและโอกาสแล้ว ทัศนคติถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จ หรือว่าล้มเหลวได้ในการทำงาน ศึกภายนอกนั้นเราอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่ศึกภายในก็สำคัญมาก และเราจำเป็นที่จะต้องควบคุมมันได้ นั่นก็คือทัศนคติ แปดหนึ่งสี่ อี เอฟ เอ็ม สวัสดีครับ วิถีเงินล้าน ล้านแรกแห่งความสำเร็จ เพื่อนๆครับ ผมก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่ง สิ่งที่เราควรจะปรับก็คือทัศนคติครับ เราควรจะมีทัศนคติที่ดีเสียก่อน หากจะพูดถึงเรื่องทัศนคติ คือความคิดที่มีเหตุและผล คุณสมบัติของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ คิดอย่างมีสติ มองความเป็นจริงมากกว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจไม่สำคัญ เมื่อเทียบกับทัศนคติของเราที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆ และในทัศนคติเชิงลบกับทัศนคติเชิงบวกเนี่ยมักจะเกิดขึ้นไม่พร้อมกัน ซึ่งเรานั้นสามารถเลือกได้ ซึ่งทัศนคติที่ดีอาจเป็นการสร้างทัศนคติเชิงบวก กับเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาอุปสรรคขวากหนาม แค่เรานั้นค้นหาโอกาสให้เจอ การเดินทางสู่เป้าหมายมักจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอยู่ตลอดเวลา เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้ และการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นตลอดเวลา วันเวลาไม่เคยหยุดนิ่ง ยิ่งเป้าหมายใหญ่หรือเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆ มากแค่ไหน เราก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่ใช่สิ่งที่เราวางแผนไว้มากขึ้นเท่านั้น การมีทัศนคติที่ดีจะทำให้ใจเราสงบสุข ยกตัวอย่างเช่น การที่เรานั้นต้องการที่จะไปร้านสะดวกซื้อเพื่อที่จะซื้อขนมปังปิ้งราดนม พนักงานขายบอกว่าวันนี้ขนมปังหมดค่ะ เราก็จะตอบอาจจะตอบว่าครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ แต่ถ้าเรามีทัศนคติในเชิงลบล่ะ เราก็อาจจะพูดว่าอะไรกัน เป็นไปได้ยังไง ของจะหมดได้ยังไง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือไม่ก็ตาม เมื่อเรายอมรับผลลัพธ์ด้วยทัศนคติที่ดีได้แล้ว เราก็จะมีวิธีการจัดการกับเหตุการณ์นั้น และเดินทางสู่เป้าหมายต่อไปนะครับ ความสำเร็จเนี่ยจะรอเราอยู่ข้างหน้า หากเรามีทัศนคติที่ดีเสียก่อนนะครับเพื่อนๆ เชื่อหรือไม่ครับว่าปัญหากับความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเพียงเส้นบางๆที่คั่นระหว่างกลางเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเราพูดถึงการทำงานชีวิตในการทำงานเนี่ยสิ่งที่หลายคนนึกถึงนั่นก็คือความสำเร็จ ถ้าหากงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็คงยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มรับความสำเร็จ และถ้าหากว่างานมีปัญหาล่ะ มันทำให้เรารู้สึกท้อแท้ใจยิ่งนัก จนกระทั่งบางคนเนี่ยหนักสุดเนี่ยถึงกับถอดใจและลาออกเปลี่ยนงานหางานใหม่ ยอมลาออกเลยนะครับ เพราะความผิดพลาดหรือว่าการแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้ หลายคนที่มีอาการเป็นแบบนี้ บางครั้งแค่ปัญหาเล็กๆ มันทำให้เราเนี่ยคิดมากจนกลายเป็นปัญหาใหญ่นะครับ ก็ย้อนกลับมาก็คือเกิดขึ้นจากความคิดของเราล้วนๆ เพราะว่าเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะครับว่าเรามองปัญหาเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางการทำงาน หรือมองว่าปัญหาเป็นเปรียบเสมือนเกมที่ให้เราเล่นสนุกเล่นผ่านด่าน สำหรับผมแล้วผมมองว่าปัญหานั้นทำให้เราได้เรียนรู้ทำให้เราได้รู้จักแก้ไขเอาละครับเพื่อนๆมาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับสำหรับวิธีคิดที่แตกต่างก็คือทัศนคติที่จะทำให้ปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่ที่กำลังเผชิญเนี่ยกลายเป็นแค่เรื่องที่ท้าทายต้องเอาชนะให้ได้แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีทัศนคติในการทำงานที่ดี หากคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในอาชีพ ก็ควรที่จะมีทัศนคติที่ดี ควบคู่ไปกับทักษะความสามารถและประสบการณ์การทำงานของเพื่อนๆนะครับ การมีทัศนคติที่ดีต่องานและที่ทำงานจะทำให้เรานั้นทำงานอย่างมีความสุขนะครับ ปรับทัศนคติในการทำงาน แล้วเราก็จะทำงานอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุขได้นะครับ แปดหนึ่งสี่ อี เอฟ เอ็ม วิถีเงินล้าน ล้านแรกแห่งความสำเร็จ ข้อที่หนึ่งคือรักในงานที่ทำ บันไดสู่ความสำเร็จขั้นแรกเริ่มจากคุณต้องรักในงานที่ทำเสียก่อน แม้จะไม่ได้ทำงานที่คุณรัก เหมือนคำพูดที่ว่าหากไม่ได้ทำในสิ่งที่รัก ก็จงรักในสิ่งที่ทำ เพราะงานเป็นส่วนสำคัญเกือบครึ่งหนึ่งของชีวิตคนเรา ฉะนั้นหากคุณรักงานที่คุณทำ ย่อมทำให้คุณมีพลังให้การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ออกมาได้ แน่นอนว่าเมื่อคุณทำงานด้วยใจ ทุกๆคนย่อมเห็นและรับรู้ได้จากผลงานที่คุณทำอย่างแน่นอนนะครับ สอง ทุกเรื่องในชีวิตคือการเรียนรู้ แม้ผลลัพธ์ของงานไม่เป็นไปดังที่คาดหวัง ก็อย่าจมอยู่กับอารมณ์เชิงลบ ให้ตั้งสติแล้วทบทวนว่า งานของเรามีจุดผิดพลาดตรงไหน มีวิธีปรับหรือแก้ไขหรือไม่ หากพิจารณาแล้วว่าความรู้เราไม่มากพอ ให้ขอคำปรึกษาจากผู้รู้จริง ก่อนนำความรู้ที่ได้มาปรับแก้งานเสียใหม่ ยิ่งเรามีสติ ยิ่งเริ่มต้นใหม่ได้เร็วนะครับ ดังนั้นจำไว้ว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคือช่องทางการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เราเติบโตยิ่งขึ้น และมีประสบการณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ สาม กำจัดความกลัวในใจด้วยความคิดที่ดี เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ หรือได้ขยับตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะครับ อาจจะเกิดความกลัว การดูแลลูกน้อง ความไม่มั่นใจว่าตัวเองจะปกครองคนเหล่านั้นได้หรือเปล่า และเสมือนว่าไม่พร้อมกับโอกาสนั้นๆ เมื่อเจอกับสถานการณ์นี้ ขอให้โยนความคิดที่ว่าเราทำไม่ได้ทิ้งไปเลย ให้คิดเสียว่าสิ่งนี้คือโอกาสที่ท้าทายในการแสดงความสามารถ การที่คุณได้ขยับตำแหน่งขึ้นไปสูงขึ้น ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่านี่คือโอกาสที่ท้าทายในการแสดงความสามารถ อย่าได้เขินอาย อย่าได้ถ่อมตนจนเกินไป แต่ก็อย่าได้โอหังจนเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าถอดใจตั้งแต่แรกนะครับ มิเช่นนั้นขอบอกเลยว่าโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆเสมอไปนะครับ สี่ เคารพและให้เกียรติผู้อื่น ไม่ได้มีแต่ผู้อาวุโสกว่าเราเท่านั้นที่ควรเคารพและให้เกียรติ แต่เราควรให้ความเคารพกับเพื่อนร่วมงานทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนที่มีตำแหน่งต่ำกว่า เราก็ควรปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความสุภาพ และให้เกียรติเขาเสมอ เพราะพวกเขานั้นคือมนุษย์เช่นเดียวกับเรา แม้เราอาจไม่เห็นด้วยกับเขาในบางเรื่องก็ตาม เราก็สามารถถกได้ เราก็สามารถหยิบยกขึ้นมาแสดงความคิดเห็นต่อกันได้นะครับ เพื่อที่จะให้งานของเรานั้นลุล่วงไปได้ด้วยดี ห้า สร้างสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนร่วมงาน อันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับเพื่อนๆ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมีเพื่อนสนิทในที่ทำงานก็ได้ หรือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับ บางทีการที่เรารู้มากเกินไปเนี่ยอาจจะสร้างความลำบากใจให้กับตัวเองก็ได้นะครับ แต่การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าและคนอื่นๆนั้น ย่อมทำให้บรรยากาศในการทำงานเป็นมิตรมากยิ่งขึ้น ต้องไม่ลืมว่าในทุกๆวันเนี่ยเราต้องเจอ แล้วเราเนี่ยจะต้องได้ร่วมงานกับพวกเขาเนี่ยก็เกือบจะทั้งวันน่ะดังนั้นจงรักษามิตรภาพในที่ทำงานไว้นะครับ เพื่อให้ชีวิตทำงานของคุณมีความสะดวกสบาย มีความไหลลื่น และทำให้คุณนั้นรู้สึกอบอุ่นใจ มีความสุขมากยิ่งขึ้น เป็นธรรมดานะครับที่เราทำงานที่ใดก็ตาม ก็จะมีคนที่เขาอยู่มาก่อน อาจจะคำพูดข่มเหงเราบ้าง อาจจะมีการมองเราแบบในเชิงลบบ้าง สิ่งที่เราควรปฏิบัติต่อเขา ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยจำทัศนคติที่ดีไว้ครับ ยึดมั่นในทัศนคติที่ดีไว้ การที่คุณมีทัศนคติที่ดี มันจะเป็นตัวสลายทัศนคติเชิงลบของอีกฝ่ายไปได้เลยครับ หก มองหาแง่มุมที่ดีของเพื่อนร่วมงานและเจ้านาย นี่คือกลุ่มคนที่เราต้องพบเจอและมีปฏิสัมพันธ์ด้วยอยู่ทุกวันนะครับ หากเรามีทัศนคติที่ดีก็จะดีไป แต่หากความคิดความรู้สึกในแง่ลบต่อพวกเขา สิ่งนั้นจะทำให้เราไม่มีความสุข และส่งผลต่อการทำงานที่สำคัญคือ ส่งผลในเรื่องสภาพจิตใจด้วยนะครับ การที่เราต้องไปทำงานในที่ที่เราไม่ชอบเพื่อนร่วมงานทำให้สภาพจิตใจของเรานั้นเสื่อมถอยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ บางคนนี่ถามว่าอยากไปทำงานสายไหมไม่ได้อยากหรอกครับ แต่ไม่อยากอยู่กับเพื่อนร่วมงานแบบนี้ ซึ่งกับผมเนี่ยจะไม่โทษเพื่อนร่วมงานคนนั้นนะครับ แต่อยากให้เราเนี่ยหันมาปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเองเสียก่อน ด้วยการปรับทัศนคติในเชิงบวกนะให้มากเข้าไว้นะครับ บางครั้งเนี่ยเราต้องเข้าใจในความเป็นมนุษย์ เราไม่สามารถบังคับหรือเปลี่ยนแปลงใครได้ จนกว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะรับฟังและเปลี่ยนด้วยตัวของเขาเองครับ สิ่งนี้จะไม่ช่วยอะไรเลย ถ้าเพื่อนๆไม่ได้รับรู้รับฟังและทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผมพูด และนำไปปฏิบัติจริง ขอให้เราสร้างทัศนคติที่ดีเข้าไว้ และเมื่อนั้นนะครับ ทัศนคติที่ดีเนี่ยแหละ จะเป็นตัวมาลายทัศนคติเชิงลบ และนี่ก็คือคำแนะนำจากกระผม แปดหนึ่งสี่ อี เอฟ เอ็ม วิถีเงินล้าน ล้านแรกแห่งความสำเร็จ